ตอนนี้ข้าวหมูทอดอร่อยมากครับคุณแฮก
โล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 ได้ยินตอบด้วยได้ยินตอบด้วย โอเคได้ยินใช่ไหม
หูอื้อสัตว์แป๊บนึง
หูอื้อ
มาพี่ชาย
กูไม่ได้ยินเสียงมึง ดังๆดิเฮ้ย
ดังๆดีเฮ้ยพี่ชาย ไม่หมายถึงให้มึงอ่ะพูดดังๆหน่อย โอเค ชัด ชัดเลยพี่ชาย ไม่รู้ มึงเปิดยัง โอ้ เปิดเปิดอย่างเดียวได้แล้วเราอ่ะ ไม่ได้ยินนะ กูไม่ได้ยินหาเหวเลยเลยเนี่ย กูไม่อยากเปิดเสียงไว้เว้ยกูไม่อยากเปิดเสียงเพลงไว้เว้ย เพราะว่าไฮไลท์กูมันก็จะเป็นเสียงเพลงนั้นเลยเว้ย กูเลยไม่อยากเปิดไว้ ว่าว่าคลิปอยู่เว้ย แล้วมึงจะ แล้วมึงจะมาอัดคลิปทำไมเนี่ย กูก็อัดกูก็อัดกับมึงน่ะไอ้เหี้ยไม่ตกมีคนตุ๋ยอ่ะ มีตุ๊ดอ่าได้มึงเป็นบอทโง่ๆตัวหนึ่งมีสิทธิ์มาห้าวเออสวย อ๋อ อ๋อ หนูเหรอกูไม่เอาสกายเยี่ยกูไม่มีปืน โอ้ยพี่ไอ้กูไม่มีกระสุน วันนี้วอเคนก็จะมาสอนพูดมากปากหมา บูยา เอ้ยกูขอดิเอ้ยกูยังไม่ได้อะไรเลย วู้ ได้ยิง เอ้ยมึงจะแย่งกูทำไมอ่ะเอ้ยสัตว์ โอ้ยโอ้ยกระตุกชิบหาย กูจะเก็บปืนนะไม่ไม่ให้กูเก็บยิบ ดึง โอ้ โอ้ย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  ฟันหัวขาดเลย ทู ทูอินวันกับหัวเคนนะฮะน้องๆ จะเละเป็นขี้ขนาดไหน จะเละเป็นครี หัวแตก ไฮไลท์นะไฮไลท์นะตบบอทไฮไลท์นะตบบอทไฮไลท์นะ อืม ผมก็จะมาโชว์สเต็ป no one no god ให้ดูนะทุกคน คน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  ไอ้เหี้ยบอท กูจะกระโดดยิงหัวเฮ้ยกูจะโชว์วิชาให้คนดูศรัทธากู เอากูกด กูนึกว่ากูมีกระสุนไอ้เหี้ยกูว่าชักแม็กไม่ออกไอ้เหี้ยแม่งไม่มีกระสุน ก็ เอส เอ็ม จี เดี๋ยวเจอแบบ เล็งกระโดดยิงอ่ะเอ้ย เดี๋ยวเจอวิชา เล็งกระโดดยิงนะเดี๋ยวมันเจอวิชา โอ้ไอ้ดันลก มันแย่งคิ้วผมอะครับมันไก่ตัวนึงอะครับ ก็แค่ไก่ตัวหนึ่งอะครับคนดูอย่าไปอย่าไปศรัทธามันนะแบบ ยอกยอกยอก นะทุกคน ก็ดู อาจจะโอ้ย โอ้อัดตัว กูมาทำคลิปแบบไม่ได้มาไฮไลท์ อันนี้กูพูดจริงกูไม่ได้มาทำอะไรนะเอาจะแย่ง เอส เอ็ม จี กูทำไมวะ เอฟ โฟ แม่งแย่งกูตลอด ขยะ
โอ้ยก็แค่ไก่ตัวหนึ่งนะครับ
กองพับคือใคร ไหนไหนไหนเอามาให้ดูดิเอามาให้คนดูดูดิ โอ้โหโคตรขยะโคตรขยะ กูเคย เอ้ยแต่ไออันนี้กูเคยได้แบบแบบอันนั้นเว้ยกูเคยได้แบบ เอส เค เอส เว้ยรหัสเก่าอ่ะกูเคยได้แบบ เอส เค เอส ถาวรเลย เอส เค เอส โคตรกระจอก เอ้ยกูขอมึงดิ คนดูเขาไม่ให้ผมอะครับ คิดไลค์ด้วย เอ้ยกูขอ เอ้ยกูกระตุกไว้ยี่กูหันหน้าจอไม่ไปเอ้ย รถ ต่างคนต่าง รู้ว่าเราเพื่อนกัน จะลาดกูทำเพื่อ เฮ้ยกระ กดซ่าน้องๆ ต่างคนต่างรู้ว่าเราเพื่อนกัน เราได้แค่รักแต่ไม่ได้ของกลัวยามาทำหาเลยสิบกล่องวะเนี่ยคนดู เราก็ไม่ได้มาทำคลิปอะไรนะแกมาทำคลิปแบบเฮฮาสุขสันต์ เย้ อาทิตย์หน้าก็จะปิดแล้วถ้ากูสอบผ่านนะ แต่ผมก็สอบผ่านทุกวิชาครับไม่อยากโม้ไม่อยากโม้ครับสอบผ่านทุกวิชาฮะแต่ไม่รู้ว่าวิชาต่อไปจะรอดหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยตกอะครับผมก็ทูอินวันก็โนหนึ่งอยู่แล้วอะ เออแค่เกือบอะแค่เกือบอะผ่านสิบห้ากูได้สิบเจ็ดอะคิดดู <laughs> ผ่านสิบห้ากูได้สิบเจ็ดอะไอ้สัส คิดดูกูเกือบ กูเกือบไม่ผ่าน เอ้ยเหมือนกูเลย เหมือนกูเลยข้อสอบข้อสอบคุสุเต็มสามสิบกูได้ยี่สิบสองเหมือนเหมือนเหมือนกูเลย เย้โคตรอุ้ย เฮ้ย มึงได้ทุกช็อตเนาะลาดอ่ะมึงได้ทุกช็อตเนาะ เดี๋ยวเจอ เอ็ม โฟร์ แบบกระโดดยิงหัว perfect shot อยู่กับแรงอยู่กับแฟมอยู่ในปืนแปงแปง เฮ้ย มันมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย ไม่อยากถาม <laughs> ก่อสามเฮ้ยขอ กระตุกชิบหาย พอกู พี่แอกเชื่อไหมตอนกูลากอะตอนกูลากอะมันกระตุกเว้ยแล้วมันขึ้นหัวได้ไงก็ไม่รู้เว้ย มันกระตุกแบบหน้าจอมันอยู่เฉยๆแล้วกูก็ลากเลยเว้ย แล้วมันก็แบบไม่เห็นภาพตอนลากเว้ยเอาเลยที่กระตุกเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะกดเองอ่ะเอาเข้าไป เอามอบเองเรียบร้อยเอาเอาเอา เอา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 เข้าไปเอาเออเออบังคับได้แล้วเอาเอาพังแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูเป็นพยานนะไอ้เหี้ยมันกดเต็มเลยเฮ้ยมันเต้นในกูเอง ไอสัตว์ว่าโทรศัพท์มันไม่ใช่ละมันกดในกูเองหมดเลย จบละคุณอะไรคนดูคนดูเป็นพยานนะ หาย สูบโยกีไอ้ว่าไปกับตา นะโม ดูอินวันเขาเงียบแล้วนะครับตอนนี้เขาเข้าสู่โหมดจริงจังเกมมิ่งนะฮะ เอ็ม เจ็ดเก้า ไอ้เหี้ยกู กูอยากเป็น อาร์ ยู โอ เค ว่ะ เล่น เอ็ม เจ็ดเก้า แบบโคตรก๊อตอะ อยากเป็น อาร์ ยู โอ เค สมัยตอนแบบเก่าๆอะแบบ เขาเขาหยอด เอ็ม เจ็ดเก้า โคตรโหดอะ กูอยากเป็นแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่ากดเองดิน้องชายโทรศัพท์มึงอย่าลวน ใจเย็นๆ เฮ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า นี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โคตรจริงไอ้สัส เดี๋ยวมึงหยุดดูเพอเป็นอ่ะอ่ะอย่ากดเอง สวย แตก เอ็ม เจ็ดเก้า กลัวก๊อต ไอ้ควายโดน เอ็ม เจ็ดเก้า กูไปสองตัวเลย <laughs> กู no one no god อยู่แล้วไง กูกูบอกแล้วกูเป็น อาร์ ยู โอ เค กลับมาเกิดกูแบบเป็นลูก อาร์ ยู โอ เค อ่ะก๊อตก๊อต เอ็ม เจ็ดเก้า เหมือนพ่อสมัยก่อนอะ <laughs> ลูก อาร์ ยู โอ เค จบละ แต่ลูก อาร์ ยู โอ เค แบบโทรศัพท์กากไปนะ <laughs> ลูก อาร์ ยู โอ เค โทรศัพท์กากไปนะ Perfect shot กูมันแรงอยู่กับมันแฟมปืนแปงแปง เอ พี เอส กูมันแรง มันอยู่ไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวกูยอด เอ็ม เจ็ดเก้า เข้าไปแม่ง ประสบการณ์ของเรานั้นไม่มีอะไรเลย พอพอลาก พอลากหัวเข้ามาปุ๊บเราก็แค่ลากหัวตามคนอื่นเขาไปเราก็ได้ แค่นั้นแหละการทำไฮไลท์มันก็แค่ง่ายๆ เราอย่าไปว่าพวกที่เขาอัดตัวนะฮะเขาอาจจะเล่นใหม่หรือเขาแค่มาฝึก เขาอาจจะลากแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับอย่าไปด่าเขา โอ้ยไก่ ไอเหมือนเหมือนกูเตือนตัวเองอะเหมือนกูเตือนตัวเองอะเหมือนกูพูด กูแดกข้าวแบบไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้แดกสักคำเลยนะอ่ะ เอาได้มีเรื่องแล้วก็พูดกูกินข้าวอยู่ หมูทอดอร่อยมาก จังไม่รู้อะไรบ้างเลย วงมาแล้ว บทเพลงนี้คงเป็นเพลงสุดท้าย แล้วya โอ้โห เขาเดแล้วครับเขาเดดิเฮ้ยอย่าไปด้วย กูปั๊มยาแบบ เรียกว่าเท่ปั๊มยาในรถ <laughs> สเต็ปไหนเนี่ย ปึ้ง ไอ้เหี้ยถ้าถ้าในชีวิตจริงทำได้กูทำไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยคนคนคน หยอดเอ็มเจ็ดเก้าไปก่อน ปิ้ว โดนโดนร้อยโดนร้อยปิ้ว ไอ้เหี้ย หัวแตก ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวคนจริงแน่นอนเพราะว่ามันตีเดียวกับไอ้นี่ อุ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า ไอ้เหี้ย สวัสดีอุ้ยกูยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ใส่ตัวเอง หัวแค่เริ่มหล่อน หัวแค่เริ่มหล่อน สู้ๆพี่ชาย เอ้ย two in one มึงอยากฉายเดี่ยวปะ เออมึงอยากฉายเดี่ยวปะล่ะ ไม่ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาไม่ต้องมาชุบกูไม่ต้องมาชุบกู เออมันซ้ำกูแล้วมันซ้ำกูแล้วบนเขาบนเขาบนเขา เอส วี ดี เอส วี ดี อย่าโลกอย่าโลกใจเย็นๆไก่ตัวนึงไก่ตัวเดียว เฮ้ยแล้วทำไมมึงไม่เล่น <laughs> เราไม่ไม่ขึ้นเราไม่ไม่ขึ้น แต่ว่าวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคนดูทุกคนที่น่ารักทุกคน ผมได้เลยสัตว์